สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้น้ำหวานและพ่ออยู่ที่ร้านข้าวมันไก่อะไร
เจ๊ชมพู
วันนี้หวานจะพาทุกคนมาลองร้านข้าวมันไก่ที่เวลาปกติหวานกลับบ้านที่เพชรบูรณ์อ่ะหวานจะมากินประจำ ร้านจะส่วนมากก็จะขายเป็นข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด ไก่ สับ เดี๋ยวนี้เพิ่มเมนูใหม่เป็นไก่ฟักมะนาวดองต้มกระดูกหมูอะไรประมาณนี้สั่งได้แล้วก็มีน้ำน้ำดื่มฟรีบริการตัวเองนะคะ สำหรับราคาอาหารร้านนี้นะคะก็มีตั้งแต่สามสิบจนถึงประมาณ ตรงนั้นอะไก่สับรวมต้มทอดหนึ่งร้อยบาทประมาณนี้นะคะราคาไม่แพงถ้าสมมุติเราอยากกินหนังกินอะไรก็สั่งเขาไปได้เลยนะคะ ร้านนี้จะอยู่ตรงที่อ่าที่ใหม่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ระหว่างทางเข้าตลาดโพจันทร์ด้านซ้ายมือถ้าหาไม่เจอก็วนมาที่วงเวียนน้ำพุ วงเวียนน้ำพุปะ
ใช่ใช่
อ่าวงเวียนน้ำพุแล้วก็จอดรถริมทางอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเวลาเปิดนะคะร้านนี้ก็จะเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณถึงถึงกี่โมงนะ
ถึงเที่ยง
ถึงเที่ยงหรือไม่ก็ถ้าหมดเร็วก็อาจจะปิดเร็วนะคะส่วนใหญ่เปิดทุกวันเนาะถ้ามีเวลาแวะมากันได้ส่วนช่วงเช้าก็จะเจอพวกอ่านักเรียนนักศึกษาหรือวัยทำงานมากินกันเยอะนะคะแวะมาได้มีที่นั่งมากมายแพนกล้องให้หน่อย อันนี้พอดีเรามาเป็นช่วงสายหน่อยประมาณแปดโมงกว่าแล้วอะไรประมาณเนี้ยมา เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ อันนี้ที่หวานสั่งนะคะก็จะเป็นข้าวมันไก่ หนัง
ยาว
จะเป็นลักษณะไก่ทอดแบบนี้นะคะ เด็ดที่น้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มอร่อยมากอันนี้ที่สั่งมาเพิ่มนะคะต้มกระดูกหมู ยาจีนนะคะนี่ เอามาซดร้อนๆอร่อย แนะนำค่ะสำหรับวิธีการสั่งเพื่อนๆก็จดรายการตามนี้ได้เลยนะคะมีข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่พิเศษไก่ต้ม จะเป็น นำกลับบ้าน ไก่ต้มไก่สับมีหมดเลยนะคะ อีกใบก็จะเป็นเมนูต้มตุ๋นนะคะก็สั่งได้เลยตามนี้เป็นถ้วยนะคะ อืมพ่อในฐานะที่พ่อเป็นเจ้าถิ่นเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์อ่ะร้านนี้เขาเปิดมากี่ปีแล้ว
อ๋อร้านนี้เปิดมาสามสิบสี่ปีแล้วครับ
เออรู้ได้ไงอ่ะ
อ่าก็ดูเนี่ยเขาเขียนบอกไว้ที่ป้าย
โอ้ ฮ่าพ่อตลก ก็จะมีน้ำดื่มบริการตัวเองด้วยนะคะ ไปตักกันได้เลย อ่ะ ร้านนี้นะคะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวมันไก่บังกะโล เออ แล้วทำไมถึงเป็นข้าวมันไก่บังกะโลนะพ่อ
นั่นก็เพราะว่า ร้านเดิมเปิดอยู่ทางเข้าบังกะโลสวรรค์พอดี
อ๋อ เป็นที่พัก เปิดตรงนั้น แล้วก็เพิ่งมาย้าย ย้ายมาที่ใหม่นี้เมื่อสักสองปีได้ไหม
อ่าประมาณ
ประมาณ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิมอะฮะ ก็อย่าลืมแวะมากินกันได้ สำหรับวันนี้เดี๋ยวคราวหน้าถ้าว่ากลับมาเพชรบูรณ์ เดี๋ยวจะพาไปกินร้านอะไรนั้นตรงไหนบ้างที่จะแนะนำแบบเป็นแนวแบบร้านอาหาร local ที่ที่คนเพชรบูรณ์เขากินกัน เดี๋ยวว่าจะมาแนะนำให้ให้ดูกันอีกทีนะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวกินก่อน แล้วก็อย่าลืมฝากฝากให้หน่อย
ยังไงก็ดูแล้วอย่าลืมฝาก กดไลค์กับตะไคร้กดแชร์นะครับ
อ่ะ แล้วเจอกันนะคะ บาย